อืม
งูจงอางเขาเรียกบังหลา
อ่า
ชูคอขึ้นมาจะจกหัวยังไม่กัดเลย
อ่า
เนี่ยก็ศรัทธาอย่างนั้น
อืม
ฟ้าผ่า
อืม
ไม่ได้รับอันตราย
สวัสดีครับ วันนี้เราพามาพบกับเปี๊ยกปากน้ำนายกสมาคมพระเครื่องเมืองไทยนะครับ จะมาแนะนำพระหลักพันพุทธคุณหลักล้าน สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากให้อาจารย์แนะนำหน่อยมีพระอยากแนะนำองค์ไหนให้สมาชิกมั่งครับ
ถ้ากรณีแนะนำเนี่ยถ้าหากว่าแขวน
อ่าฮะ
พระ ก็ แนะนำถ้าหากว่าชอบหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ย
ครับ
ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าไปเช่าโดยที่ไม่รู้จักเลยเนี่ย
อ่าครับ
หนึ่งวัดประสาท
อ่า
ต้องระมัดระวังนะ
อ่า
เพราะว่าปลอม
อ่า
เยอะมาก
ครับ
ปลอมเยอะมากแล้วก็ที่ขายเนี่ยผมดูแล้วค่อนข้างจะไม่ใช่รุ่นนั้น
อ่า อ่า
เป็นรุ่นใหม่ที่เขา
ต้องถามก่อนว่าหลวงปู่ทวดดียังไง
ก็หลายคนบอกว่าหนึ่งมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ย
ครับ
เดินทางไปไหนปลอดภัย
อืม
หนึ่งปลอดภัย
ครับ
สองแคล้วคลาดเรื่องอะไรฮะเขาบอกเรื่องรถเรื่องอะไรต่างๆ
อ่า
ดีหมด
อ่า
ทำมาค้าขายดี
อ่า
แล้วเขาถือว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์
อ่า
พระโพธิสัตว์ก็ท่านจะต้องท่องนะโมโพธิสัตโตอาคันติวะอิติภควานี่คือพระโพธิสัตว์
อ่า ครับ
ท่านก็จะคอยคุ้มครองป้องกันภัย
อ่า
ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่
ครับ
ถ้าติดหลวงปู่ทวดไว้เขาว่าปลอดภัย
อ่า แต่ว่าบางคนเขาบอกว่าหลวงปู่ทวดไม่มีจริงอาจารย์ว่ายังไง
หลวงปู่ทวดเป็นอย่างนี้ฮะหลวงปู่ทวดถ้าถามผมในตำนานเนี่ย
อ่า
เอาใช้คำว่าตำนานนะ
ครับ
ถ้าถามว่าตัวตนจริงๆเนี่ย
อ่า
ไม่มี
อ่า
แต่มันเกิดขึ้นจากนิมิต
อืม
ของอาจารย์ทิมเนี่ย
ครับ
วัดช้างให้
อืม
แล้วก็บังเอิญไปตรงกับคุณอนันต์คณานุรักษ์
ครับ
ซึ่งเป็นคณบดี
อืม
ตอนหลังไปรู้สึกจะไปย้ายไปเป็นนายธนาคารที่ปัตตานีมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ่า อ่าครับ
ฝันว่ามีพระแก่ๆนอนฝันว่าให้ไปช่วยสร้างวัดที
อ่า อ่า อ่า
พอให้ไปสร้างวัดทีก็เดินทางไปก็จะไปเจออาจารย์ทิม
ครับ
ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยพระแก่ๆองค์นั้นเราบอกว่าให้เจอพระองค์เนี้ย
อ่า
ให้ตรงกับที่ฝันเนี่ย
อ่า
ก็ถามอาจารย์ทิม
ครับ
อาจารย์ทิมก็บอกว่า มีสถูป ก็พากันไปที่สถูป
อืม อืม
ขุดมาเจอบาตรเจอของ ไม้เท้าเจออะไรพวกนี้
อืม
มันเป็นอย่างนี้ที่มาตรงนี้
เจอของใช้ตามที่ฝันอ่า
ใช่ของใช้ตามที่ฝัน
ครับ
คุณอนันทนานุรักษ์ก็เลยบอกว่า ท่านบอกให้มาช่วยสร้างวัด
อืม
ตอนนั้นวัด ชำรุดทรุดโทรม
อืม
เป็นวัดอยู่แล้วละแต่ว่าชำรุดทรุดโทรมมาก
ตอนนั้นก็ชื่อวัดช้างให้
วัดช้างให้อยู่แล้วฮะ
อ่าครับ
ชำรุดทรุดโทรมมากเพราะอยู่กลางดงอิสลามเหมือนกันเนี่ย
อ๋ออ่าอ่าอ่า
แล้วก็ พอ ฝันเสร็จ อาจารย์ทิม
ครับ
กับอาจารย์นองเนี่ย
ครับ
ก็นั่งอะไรฮะเขาบอกนั่งรถไฟมาลงมากอกน้อย
อ่า อ่า
แล้วไปกราบนมัสการนะฮะหลวงปู่นาควัดระฆัง
อ่าที่เป็นหลานพุทธจาโต
ครับ
อ่า
ก็ กำเงินไป
ครับ
ตอนนั้น1,000 กว่าบาทจะไปเช่าสมเด็จมาแจก
อ่า
ก็เลยอาจารย์นองก็บอกว่า1,000 กว่าบาท เช่าได้ไม่กี่องค์
อ่า
ก็เลยบอกว่ากลับไปสร้างพระ ที่เมื่อคืนฝันดีกว่า
อ่า
เรื่อไหม
อ่า
แล้วก็บอกว่าจะเอาตังค์ที่ไหนแล้วมีตังค์1,000 กว่าบาท
เออเออเออ
เนี่ย ก็ ในนิมิตของอาจารย์ทิมก็บอกเดี๋ยวจะมีคนช่วย
อืม
เสร็จแล้วก็ไปเจอคุณอนันต์คณานุรักษ์
อ่า
ก็รู้ว่าทางวัดไม่มีตังค์ก็เลยรับเป็นนายทุน
อ่า
เป็นโยมอุปถากในการจัดสร้างหลวงปู่ทวดให้ออกทุนให้เอาว่างั้นเถอะ
อ่าฮะ อ่า อ่า
เสร็จแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านที่ยะลา
อืม อืม
เอาดินกากยายักษ์มาให้ที่วัด
อืม
แล้วก็ลูกศิษย์วัดก็ไปหาว่าน
อ่า
ก็จึงกำเนิดเกิดทำปี 2497 ขึ้นมาภายในวัด
อ่าเป็นเนื้อว่าน
เนื้อว่าน
อ่า
20 บาทแป๊บเดียวหมดเลย
สร้างประมาณเท่าไหร่จำพอรู้ไหม
ต่อถ้าถามผมจะใช้คำว่า 84,000 องค์
อ๋อตามพระธรรมขันธ์นะ
ตามพระกรรมฐานแต่ว่าผมว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยสร้างหลายวาระ
อ่า
เพราะว่าสร้างในทีเดียวมันไม่เสร็จ
อ่า
เอากองมวลสารต่างๆมาเข้าในพิธีเสก
อ่า
เสร็จแล้วพอหลังจากเสกพิธีเสร็จแล้วแจกจ่ายคนที่มาเช่าแล้วก็
อ่า
เอาผงที่เหลือทำไปเรื่อยๆ
อ่า
คือแจกเรื่อยๆแล้วไอ้เนื้อผงเนี่ย
อ่า
มาสิ้นสุดประมาณปี 2500 ที่ทำปี
อ่า
97 เนี่ย
อ่าก็ทำไปแจกไป
มาสิ้นสุด ทำไปแจกใหม่ฮะ
อ่า
ทีแรกเลยอะทำแล้วเนี่ย
อ่า
ให้บูชาเลย
อ่า
20 บาทเนี่ยนะนี่คนข้างวัดจะให้ผมคนวัดจะให้ครับผมนี่แหละครับ
อ่า อ่า
ดีครับเข้ามาช่วยคอมเมนต์เสร็จแล้วก็ เริ่มสร้างวัดไง
อ่า
มีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยเสร็จแล้วก็ไอ้ดินกากยายักษ์เนี่ย
อ่า อ่า
เขาบอกเป็นดินวิเศษ
อ่า
ซึ่งเอามาทำยาได้
อ่าต้องถามก่อนว่าสมัย24กว่าต่ำกว่า2,500เนี่ย20 บาทเยอะมากไหม
เยอะสิอูเยอะสิ
เอาแล้วคนชาวบ้านเอาเงินที่ไหนมาเช่ากันล่ะ
เยอะ ก็
เออ
ชาวบ้านสวนยางเนี่ยเศรษฐกิจเขาดี
อ่า
แถวนั้นเป็นเมือง
สมัยนั้นปลูกยางกันแล้วเหรอ
ปลูกยางโอ้มียาง
อ่าอ่า
ปากใต้มียาง
อ่าครับ
เพราะฉะนั้น20 บาทของคนปากใต้ไม่เยอะ
อ่า
แต่ของเราในกรุงเทพเยอะ
อ่า
เยอะเยอะ
แล้วต้องถามก่อนว่าก่อนที่อาจารย์ทิมเขาจะสร้างหลวงปู่ทวดเนี่ยสมัยนั้นอาจารย์ทิมเขาดังแล้วเหรอคนเขาถึง
ไม่ดังไม่ดังไม่ดังเพิ่งย้ายไปจากวัดอื่น
เอาแล้วทำไมคนเขาถึงศรัทธากล้าเช่าในราคา20
ก็
เออ
นิมิตฝัน
อ่า
แล้วก็ไปดูพิธีการปลุกเสก
อ่าอ่าอ่า
ไปดูพิธีการศรัทธา
อ่า
ในตัวพระอาจารย์ทิม
อ่าครับ
แล้วก็เห็นว่าพอหลังจากเริ่มปลุกเสกเนี่ย
ครับ
ร่างกายของอาจารย์ทิมเนี่ยท่านเปลี่ยนแปลงไป
อ่าอ่า
คือจากที่เป็นพระหนุ่มตอนนั้นก็ประมาณ30 กว่า
อ่า
กลายเป็นพระหลักอายุมาก
อ่าแบบว่าเห็นมีภาพอ่าอ่า
เห็น เป็นภาพแบบนั้น
อ่า
ก็เลยศรัทธาแล้วก็เช่าแล้วเนี่ย
อ๋อ อ่า
ไปติดตัวไว้
อืม
งูจงอางเขาเรียกบ้างหลา
อ่า
ชูคอขึ้นมาจะจกหัวยังไม่กัดเลย
อ่า
เนี่ยก็ศรัทธาอย่างนั้น
อืม
ฟ้าผ่า
อืม
ไม่ได้รับอันตรายเนี่ย
อืม ประสบการณ์นะ
ประสบการณ์
อ่า
จึงเป็นตำนานของการแขวนหลวงปู่ทวดเขาจึงบอกหลวงปู่ทวดเป็นพระนิรันตราย
อ่า
เป็นพระที่ไม่มีวันตาย
อ่า
ฉะนั้นเขาจึงนิยมศรัทธากัน
อ่า
แต่ท่านต้องระวังนะครับปัจจุบันนี้ของปลอม
อ่า
มากเหลือเกิน
อ่า
คนจีนมาเลเซียมาอะไรพวกนี้เขา ชอบเช่าหมด แล้วก็แพงมากสมัยก่อนองค์ไม่กี่ตังค์ตอนสมัยผมเริ่มเล่นตอนนั้นก็อยู่ประมาณสัก
อ่าฮะ
5,000 10,000ก็เต็มที่แล้ว
สมัยที่อาจารย์เริ่มเล่นพระใหม่ๆหลวงปู่ทวดเนื้อว่านดังยัง
ดังแล้ว
ดังแล้วใช่ไหมตอนนั้นเท่าไหร่ครับราคา
ดังแล้วดังแล้ว ก็ผมเช่าครั้งแรกเลย 8,000พิมพ์พระรอดพิมพ์พระรอด
8,000 วัดระฆังเท่าไหร่วะ
วัดละครั้งก็อยู่ประมาณสัก 40,000
อ๋อห่างกันเยอะเหมือนกันนะ
ห่างมากห่างมากห่างมากคือหลวงปู่ทวดเนี่ยเขาบอกเป็นพระใหม่
อ่า อ่า อ๋ออ่าอ่า
เป็นพระที่มีตัวตน
อ่าอ่า
เกิดจากการเข้าทรงของอาจารย์ทิม
อ่าอ่าอ่า
จึงถือกำเนิดเกิดหลวงปู่ทวดมาถ้าไม่มีอาจารย์ทิมก็ไม่มีหลวงปู่ทวด
อืม
จึงเหมือนเปรียบเสมือนไก่กับไข่
อืมอืม
ใครเกิดก่อนใครเนี่ยเราไม่สามารถจะบอกได้
อืม
ไม่สามารถจะบอกว่าเอาคนนี้เกิดก่อนคนนั้นคนนั้นเกิดก่อนคนนี้ไม่ได้เพราะว่า
อืม อืม
พร้อมๆกัน
อืมอืม
เพราะเกิดจากนิมิต
อืม
จึงเกิดทำพระขึ้นมา
แล้วก็เป็นนิมิตที่อาจารย์ทิมรู้คนเดียวด้วย
อาจารย์ทิมรู้คนเดียว
เออเออ
แล้วก็ตรงกับอาจารย์คุณอนันต์คณานุรักษ์
อ๋อ
ซึ่งเป็นคฤหบดี
อ่า
เป็นผู้ที่ร่วมทุนแรงจะร่วมใจ
อ่า
ก่อสร้างบูรณะวัด
อ่า
ช้างให้ขึ้น